กดลงอย่างเงี้ยลงมาอย่างนี้ อย่างเงี้ยให้ดู เราเข้าไปอย่างเงี้ย ตอนนี้ ดีแม็ก All New นะครับเรากำลังทำการรื้อตู้แอร์ออกมาทำการ เปลี่ยนนะครับเพราะว่าตู้แอร์รั่วนะครับทีนี้ในการถอดตู้แอร์นะครับถอดคอนโซลนะครับพวกนี้ ในส่วนของไอ้พวงมาลัยนะครับมันจะต้องมีการถอด ลักษณะนี้นะครับ วิธีการถอดนะครับใช้ไขควงนะครับสองตัวนะครับ ดันเข้าไปในตำแหน่งนี้นะ นี่นะครับสองข้างนะครับดันเข้าไปพอเราดันเข้าไปปุ๊บเนี่ยเรากดนะครับกดกดเข้าแบบดึงออกนะครับกดอย่างนี้นะครับอย่างเงี้ยทีนี้พอดึงปุ๊บตัวนี้ก็จะหลุดออกมานะครับ นี่นะ นี่เป็นวิธีการนะครับในการถอดพวงมาลัยครับของ ดีแม็ก นะครับ ครับ พอเราถอดเสร็จนะครับกดออกมา ครับแค่นี้เราก็ถอดพวงมาลัยได้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ เป็นน็อตมัน น็อตมัน ถอดออกมา มาตัวนี้เราต้องทำการดึงใส่มาตัว เสร็จแล้ว เราพวกนี้เราถอดเลยมาเรื่องพวกตะกั่วพวกนี้มันจะถอดได้หมดครับสังเกตไหม มันจะไม่เหมือน มันจะมีปุ่มข้างใน ให้เราเลื่อนออกมาเลื่อนดึงออกอันนี้เป็นปุ่มคนละอย่างกันดึงออก ดึงออก ดึงออก แล้วก็ดึงน็อตตัวนี้ออก น็อตตัวนี้ไม่เหมือนสังเกตไหม ถ้าน็อตไม่เหมือนต้องพยายามสังเกตเลยน็อตแต่ละตัวเหมือนกันหมดน็อตไหนที่ไม่เหมือนเราต้องสังเกตเลย ตัวนี้เรากลัวลืมใช่ไหมใส่ไปได้ ครับส่วนตัวนี้ห้ามขยับ ห้ามขยับอยู่ตำแหน่งไหนตำแหน่งนั้น
เอาแล้วก็อย่าง
เราพออยู่ตำแหน่งไหนก็ไม่ได้ขยับไปไหน เราเก็บก่อนตัวนี้ สองนี้เราก็จะถอดตัว เลื่อนไม้ออก น็อตอ่ะที่จริงมันเหมือนกันหมด ในบางตัวถ้าเราจะสังเกตนะเราสังเกตเฉพาะตัวที่มันไม่เหมือน
เกลียว
มันจะทำให้เราประกอบรถมันง่ายแต่ถ้าเราไปจำทำท่ามันเราจะจำทั้งหมดมันจำไม่ได้หรอกสุดท้ายเราก็ประกอบไม่ครบหรอกแล้วเวลาจำจริงเราต้องจำแค่ตัวที่มันสำคัญ นี่เป็นเรือนใหม่เราก็ถอดปลั๊กหลังออก ส่วนนี้กดปุ่ม ดึงออก ตัวนี้น็อตตัวนี้ เราก็ ใส่ขึ้นไป
แล้วก็ขันตัวนั้น
ถ่ายไว้เพราะว่ามันจะไม่มั่วจริงๆมันเหมือนกันหมดนะน็อตแต่เราไม่อยากไปสลับกันไง ทีนี้ก็วางข้างหลังดีอย่าให้เป็นรอย ตัวนี้เห็นไหมเกี่ยวทุกเหมือนกันหมดทุกอย่างน็อต พอเราถอดใกล้หมดทุกอย่างแล้ว ประแจไปแล้วประแจก็แตก เสียหาย หลายพันเฉยๆโดยที่เปล่าประโยชน์ เราเราเราถอด ที่จริงมันก็ถอดไม่ยากหรอกถ้าเรารู้จัก พยายามจำบางตัว อ่ะเอาบล็อกเบอร์สิบสองมาให้พ่อหน่อยดิ ช่วยประคองทั้งนี้
ปักคอง
เดี๋ยวเพิ่ง อ่ะ ไหวไหมยกไหวไหม
ก็ได้อยู่
ระวังระวังดีดีไป ตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งนะครับในการถอดนะครับน็อตเบอร์สิบนะครับเป็นจุดต่อของ แป๊บเข้าตัววาล์ววิ่งเข้าหาตู้นะครับ
คนละห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะ ไม่มึงเอามามึงเร็ว
อาการนะครับก็คือมีรอยรั่วจุดรั่วตำแหน่งนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นตู้เทียบนะครับเป็นของฟอร์มูล่านะครับตัวนี้ ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการประกอบตู้นะครับตัวใหม่เข้าไปนะตัวเก่าเราได้เปลี่ยนออกไปแล้ว แล้วก็ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการประกอบตัวนี้จะเป็นการประกอบแบบรัดกุมนะครับแบบ ให้เสร็จเร็วนะครับผมเลยไม่ได้ถ่ายนะครับบางช็อตบางตัวให้ดูหมดนะครับ พอเราประกอบเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการแวกน้ำยานะครับแล้วก็เติมน้ำยาเข้าไปนะครับผม ตอนนี้ก็เช็คดูค่า low ค่า high นะครับปกตินะค่า low อยู่ที่ประมาณสี่ประมาณห้าสิบนะครับค่า high ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม นะครับความเย็นก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็พอมันเย็นนะครับเข้าที่นะครับเราก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับมือก็จันไรนิดนึงนะครับ ก็ไปเขียนข้างกระจกเขานิดนึงนะครับ นะครับฝากความคิดถึงนะครับ แล้วก็เรียกนะครับ แม่บ้านนะข้างๆนะให้หันมาดูนะครับว่า ไอ้ที่กระจกเราเขียนนะมันคืออะไรนะ เขาก็ทำท่าหันมานะเพราะมันดึกมากตอนนี้ต่างคนต่างก็เหนื่อยนะครับไม่ค่อยจะมีอารมณ์เท่าไหร่นะครับผม ครับในก็ในขั้นตอนนี้ครับก็เป็นขั้นตอนในการนะครับ ประกอบแอร์นะครับถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับรอส่งลูกค้านะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปฉีดน้ำต่อนะครับในการล้างแผงนะครับด้านหน้านะครับเพราะว่าแผงด้านหน้ามันก็ถือว่าตันนะครับเราก็จะได้ล้างแผงด้านหน้าให้ลูกค้าด้วยนะครับผม สามทุ่มกว่าแล้วนะครับยังไม่นอน ยัง เร่งนะครับงานให้ลูกค้าอยู่นะครับเพราะว่า ยังมีงานค้างอยู่หลายคันนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนู้นเลยนะครับ งานค้างอยู่หลายคันครับ แล้วก็รีบเคลียร์นะครับรถให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าถ้าเรายังปล่อยไว้นะครับ มันก็จะค้างกองกันเต็มไงข้างในก็ยังไม่ทำนะครับอยู่กองอยู่ข้างในนะครับ ก็ฝากนะครับขอบคุณนะครับลูกค้านะครับที่ ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับร้านของเรานะครับให้ร้านเรานะครับบริการนะครับซ่อมรถของท่านนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับทุกทุกท่านนะครับ แล้วก็ จบไปนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับกับคลิปการเปลี่ยนตู้แอร์นะครับของ Isuzu D-Max นะครับตัวนี้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม